อย่างที่บอกนะครับวัตถุประสงค์วันนี้ก็คืออยากให้สังคมได้แลกเปลี่ยนถกเถียงกันนะครับว่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดเราจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับผมก็เสนอทางเลือกเป็นอาหารสมองให้กับสังคมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดจะถูกนำไปแลกเปลี่ยนถกเถียงกัน กว้างขวางและผมคิดว่านี่ก็จะเป็นผลดีต่อประชาธิปไตยนะครับ
แล้วมองประเด็นเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตยังไงบ้างอะคะ
อย่างที่ผมเขียนไปในโพสต์นะครับโดยส่วนตัวผมเห็นว่าประเทศไทยวันนี้นะครับไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจนะครับแน่นอนเศรษฐกิจอาจจะไม่ดีนะครับแต่ก็ยังเติบโตอยู่ แต่ว่านะครับถ้าเกิดว่าจำเป็นที่จะต้อง กู้เป็นจำนวนถึง5 แสนล้านอันเนี้ยนะครับก็ผมคิดว่าผมไม่เห็นด้วยกับการกู้ครั้งนี้ครับ
มองว่าจะได้ผลลัพธ์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
อย่างที่ผมบอกถ้าผมมี5 แสนล้านก็เห็นอยู่แล้วนะครับผมก็บอกแล้วว่าผมจะเอาไปทำอะไร นะ
ในเบื้องต้นคือมองว่าการกู้ออกมาเพื่อใช้จ่ายในดิจิทัลวอลเล็ตคือไม่คุ้มทุนหรือว่าไม่คุ้มค่ากับการลงทุนในครั้งนี้ใช่ไหมคะ
เรื่อง
ไม่มีความจำเป็นครับ
กระบวนการที่ให้กฤษฎีกาเป็นผู้ตีความอย่างเงี้ยเหรอคะมองยังไงบ้าง
เออ
โอ้โหอันนี้ผมไม่แม่นเลยครับผมว่าถามพรรคก้าวไกลน่าจะดีกว่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็น นะครับจำได้ไหมครับโควิดที่หนักมากจำได้ไหมครับโควิดที่หนักมาก เรากู้ 1,500,000,000 บาทนะครับ 1.5 ล้านล้านบาทเมื่อสักตอนช่วงโควิดสัก3 ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วนะครับในสมัยรัฐบาลประยุทธ์นะครับผมคิดว่าวันนี้ หนี้ครัวเรือนนะครับ แล้วก็หนี้สาธารณะนะครับอยู่สูงมากนะครับผมคิดว่าและทั้งหมด กลับมาที่จุดเดิมที่ผมนำเสนอ ผมคิดว่ามันเกิดจาก ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราไม่มีการลงทุนอย่างเพียงพอในการที่จะทำให้ประเทศไทยแข่งขันได้ดังนั้นถ้าอยากจะให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าจำเป็นจะต้องลงทุนเรื่องการสร้างความสามารถในการแข่งขันตั้งแต่วันนี้นะครับส่วน สถานะทางเศรษฐกิจนั้นยืนยันอีกครั้งนะครับเราไม่ได้คิดว่านะครับมีความจำเป็นที่จะต้องกู้ถึง5 แสนล้านครับ
การออกมาแสดงความคิดเห็นแนวคิดนี้มองว่าถ้าหลายฝ่ายมองว่าเป็นการ disrupt นโยบายของพรรคเพื่อไทยดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยค่ะคุณธนาธรคิดว่าไงคะ
ผมว่าเสนอแนะเป็นทางเลือกมากกว่า นะฮะเราเสนอแนะเป็นทางเลือกมากกว่า
วัตถุประสงค์ของเราไม่ถึงกับเป็นการ disrupt เขาใช่ไหมคะ
ก็เสนอเป็นทางเลือกครับส่วนแน่นอนที่สุดพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะครับเมื่อฟังความคิดเห็นจากเราแล้วจะเอาไปทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะครับแต่ยืนยันว่าถ้าพรรคเพื่อไทยสนใจเรื่องไหนนะครับมานั่งพูดคุยกันเราก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลเราก็พร้อมที่จะ เล่าถึงแนวทางของเราให้กับพรรคเพื่อไทยฟังนะครับอันนี้ไม่ปิดบังเลยครับอะไรที่เป็นผลประโยชน์กับประชาชนก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลพร้อมที่จะ ให้ ประสบการณ์ที่เราเคยทำมาแล้วในหลายๆเรื่องนะครับ
ถ้ามองถึงความ success ของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตถ้าหากรัฐบาลมีการกู้เงินเข้ามาจริงๆ5 แสนล้านบาทค่ะมูลค่าความให้คุณธนาธรช่วยคาดการณ์หน่อยว่ามูลค่ากระตุ้นการเศรษฐกิจเขาเนี่ยจะเป็นไปตามที่เขามีการให้ข่าวไปตามนั้นไหมคะ
อันนี้ให้ ถามพรรคเพื่อไทยน่าจะดีกว่านะครับผมไม่กล้าตอบครับเรื่องนี้
พี่เอกถามนิดนึงถ้าสมมติว่าเขาฟังแล้วเขาซื้อไอเดียเรานะ แต่ว่าเจอเคสเดียวกับเราไอ้กับก้าวไกลคือว่าเอ้ยก็หาเสียงไปแล้วอะพูดไปแล้วถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้ อย่างนี้เรามีทางออกแนะนำให้เขาไหมพี่
ก็จริงๆก็ ผมคิดว่าพูดตรงไปตรงมากับประชาชนน่าจะดีที่สุดนะครับ ผมก็คิดว่า ประชาชนน่าจะพร้อมให้โอกาสพรรคเพื่อไทยอยู่
หมายถึงว่าพูดตรงๆไปเลย
หมายถึงว่าแม้ว่าจะไม่ทำดิจิตอลวอลเล็ตก็ตาม
ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่าพูดตรงๆไปเลยว่ามันทำไม่ได้หรือว่ามันอาจจะทำแล้วอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าอย่างนี้
คืออย่างที่บอก เรามองคนละมุมเนาะนะครับ ผมก็มองว่าสถานะทางเศรษฐกิจนะครับไม่ได้วิกฤตขนาดที่จำเป็นต้องกู้ นะครับอันนี้อันที่หนึ่ง
มันก็ไม่
ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยเองก็บอกว่า สภาวะเศรษฐกิจมันสาหัสมากแล้วจำเป็นต้องกู้นะครับซึ่งจริงๆกู้ในงบประมาณแผ่นดินก็ได้ครับงบประมาณแผ่นดินมันก็กู้อยู่แล้วโดยปกตินะครับปีนี้ก็กู้อยู่แล้วนะครับ พอมันมองคนละจุดเนี่ยมันก็พูดกันลำบากนะครับผมก็เสนอว่าถ้ามี5 แสนล้านนะครับ เป็นผมจะไปทำสิ่งต่างๆอย่างที่ผมนำเสนอไปเมื่อสักครู่ส่วนพรรคเพื่อไทยจะเอาไปใช้หรือไม่ใช้อย่างไรก็คงเป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยแต่ถ้าเกิดต้องการจะนั่งพูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้นำไปใช้ด้วยความยินดีเลยครับผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่ผมนำเสนอไปเป็นประโยชน์กับประชาชนและพร้อมพูดคุยครับ
ดูว่าถ้าเกิดมีการกู้อาจจะไม่คุ้มกับการที่กู้มาเพื่อทำแค่บางช่วงเวลาหรือเปล่าคะเมื่อกี้เห็นเทียบว่าตั้ง8 ปีอ่ะถ้าเราใช้แค่40,000 กว่าล้านเนี่ยมันน่าจะไอ้400,000 ล้านจะคุ้มกว่า
เวลาเราจะพัฒนาเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งเนี่ย นะครับในระดับประเทศมันทำไม่เสร็จหรอกครับปีเดียว นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเรื่องระบบขนส่งสาธารณะก็ดีพัฒนาเรื่องระบบสาธารณสุขก็ดีมันต้องใช้เวลา ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามความเป็นจริงให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงผมคิดว่า ยกตัวอย่างอย่างน้ำประปาดื่มได้เนี่ยผมคิดว่า8 ปีเป็นไปได้แต่ให้ทำภายใน3 ปีเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นคือพอเราไม่ได้มองว่ามันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ต้องอัดเงินขนาดใหญ่เข้าสู่ระบบในครั้งเดียวเราจึงมองว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดในปีเดียว
มันไม่คุ้มไหมคะถ้ามองว่ากู้มาแล้วใช้แค่ช่วงสั้นๆมันไม่คุ้ม
โอ้อย่าถามผมดีกว่าครับว่าคุ้มไม่คุ้มมันหมุนได้กี่รอบนะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง
แล้วถ้าถามในมุมของโอกาสในการสร้าง digital transformation นะฮะ
ผมว่ามีวิธีอื่นที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนี้ นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับ